มาถึงเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายคนครับบอกว่าชอบรายการที่ผมทำนะครับก็ดีใจนะครับที่ชอบรายการช่วงนี้ที่ผมทำมา ทีนี้อาจจะฝากเพื่อนๆช่วย ตั้งชื่อหน่อยว่าผมจะแบ่งช่วงนี้เรียกว่าช่วงอะไรดีนะช่วงคริปโตเคอเรนซีเนี่ยที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังจะได้เดี๋ยวจะแยกข่าวสั้นที่ตัดไปแล้วเนี่ยมาไว้ใน playlist ใหม่นะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีในมุมมองของผมเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนครับบอกว่าโอ้เหรียญใหญ่ๆเนี่ยรู้อยู่แล้วนะไอ้พวก Bitcoin Ethereum อะไรพวกนี้รู้อยู่แล้วนะช่องอื่นก็พูดช่วยพูดเอาคอยตัวอื่นได้ไหมว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจวันนี้ก็เลยไปทำการบ้านมาเป็น5เหรียญเอาคอยที่อาจจะทำกำไรได้เป็นเท่าตัวในช่วงปี 2025 Disclaim ไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เป็นรายการแนะนำการลงทุนนะแล้วข้อมูลที่ไปหามาก็ ไปอ่านมาจากหลายๆสำนักข่าวนะครับแล้วก็เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผม ไม่ได้เป็นคนที่รู้ลึกทั้งหมดนะแต่ว่าพยายามไปหาข้อมูลมา5เหรียญเอาคอยเนี้ยก็จะมีโอกาสครับที่จะสามารถ อาจจะ ทำกำไรได้นะครับก็มาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็มาเติมเรื่องที่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าธุรกิจของเหรียญเหล่านี้เขาทำอะไรแล้วก็มันมีประโยชน์ยังไงทำไมถึงมีโอกาสละกันนะวันนี้มาวิเคราะห์แล้วก็มาเป็นข้อมูลเสริมให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจมากขึ้นว่าเหรียญพวกนี้ทำหน้าที่อะไรแล้วมีโอกาสยังไงแล้วก็นักวิเคราะห์ต่างประเทศมองยังไงในปีนี้ โอเค มาถึงเหรียญอันดับ5ก่อนแล้วกันนะผมจะค่อยๆไล่ไปนะ อันดับ5ของผมวันนี้ก็คือ Cosmos นั่นเองหรือ ATOM นะ ATOM เนี่ยเป็นสะพานเชื่อมบล็อกเชนที่ เรียกว่า ในแวดวงคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็น เหรียญ ยอดนักบุญแล้วกันเพราะว่าแกไม่ยอมไม่ค่อยคิดเงินสักเท่าไหร่นะก็แต่ว่าโครงการของแกเนี่ยมันเป็นโครงการที่เรียกว่าสร้างอินเทอร์เน็ตแห่งโลกบล็อกเชนนั่นเองนะก็คือใช้บล็อกเชนเนี่ยมาเชื่อม ให้ seamless มากขึ้นเขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า IBC นะ Cosmos เนี้ยก็จะเป็นกุญแจสำคัญครับของโลกเว็บ 3 นั่นเองเราปัจจุบันเราอยู่เว็บ 2 นะเว็บ 3 คืออะไรก็คือว่าต้องมีกุญแจครับล็อกอินเข้าไปด้วย กระเป๋าตังค์แล้วทุกๆ transaction ที่เกิดขึ้นสมมุติว่าเราจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเราจะเก็บข้อมูลเนี่ยมันก็จะมีการใช้จ่ายเกิดขึ้นนั่นเองนะก็แปลว่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกล็อกแล้วก็อยู่ใน การ เขาเรียกว่าในสิทธิ์ของเราถ้าเราไม่อนุญาตเขาก็จะเข้าถึงไม่ได้การที่เราจะเข้าไปอ่าน article บาง article เนี่ยเขาก็จะเก็บตังค์ใช่ไหมก็จะเอากระเป๋าตังค์เนี่ยล็อกเข้าไปแล้วก็จ่ายตังค์ อันนี้คือ Web3 ครับก็คือคนที่เป็นเจ้าของ asset เนี่ยสามารถที่จะล็อกหรือเปิดได้ตาม ความต้องการแล้วก็จะทำพวก smart contract ซ่อนเอาไว้ข้างหลังนั่นเองนะก็ต้องบอกว่า Web3 จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันมีเรื่องแบบนี้นะครับก็คือ IBC นะ ที่จะเป็นสะพานเชื่อมนั่นเองนะก็ต้องบอกครับว่า Cosmos เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญครับที่จะทำให้ Web3 สามารถ เติบโตได้นั่นเองนะแต่ว่าราคาปัจจุบันของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก4เหรียญกว่าๆนะถ้าเทียบกับ ศักยภาพของตัว เทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถทำได้ก็ต้องดูกันครับว่ามันจะสามารถที่จะเข้ามากลายเป็น fundamental หลักของ Web3 ได้หรือเปล่าถ้าได้นะก็มองว่ามันอาจจะมีโอกาสครับนักวิเคราะห์เขามองว่าราคาอาจจะพุ่งไปถึง 10-12 เหรียญนะก็ถ้าคิดคร่าวๆนะก็อยู่ เรียกว่าประมาณสัก 2-3 เท่าก็ 200-300% นะครับอะตอมเองก็เหมาะสำหรับคนที่มองแล้วก็เข้าใจตัวเทคโนโลยีด้วยแล้วก็ต้องเข้าใจครับว่า Cosmos เนี่ยทำงานยังไงนะก็ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจยังไงก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับส่วนของ Cosmos เนี่ยเหรียญเขาก็ชื่ออะตอมนะก็ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับอันดับ4ครับก็คือ Stellar หรือ XLM ตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเขาเนี่ยก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญกับ XRP นะแต่ว่า XLM เนี่ยเขาเกิดขึ้นมาสำหรับการทำธุรกรรมการโอนเหรียญหลายๆคนเนี่ยเคยโอนเหรียญครับโอนไอตัว คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันก็จะมี chain หนึ่งที่ชื่อว่า XLM หรือ Stellar ครับเพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้มันเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องการโอนเงินระหว่างประเทศหรือการโอนเงินระหว่าง exchange อะไรก็ตามเนี่ยได้เร็วขึ้น600เท่านี้คำโฆษณาของเขานะครับแล้วก็ถูกกว่าการโอนตามปกติเนี่ยถึง 3,000 เท่าอันนี้ก็มาขิง XRP แหละว่าง่ายๆแต่ก็ต้องยอมรับครับว่า XLM เนี่ยเขาก็ยังนี่เรียกว่าเหยียบเรือสองแคมอยู่นะก็คือว่าทั้ง เรื่องของเหรียญคริปโตเคอเรนซีด้วยเรื่องของธุรกรรมทางธนาคารด้วยก็มีการวิเคราะห์เหมือนกันครับว่า มันก็มีธนาคารหลายๆธนาคารนะครับที่เริ่มเข้ามาศึกษาครับแล้วก็ ทดลองใช้เทคโนโลยีของ Stellar ว่ามันสามารถที่จะโอนเงินหรือโอน ข้อมูลเนี่ยอยู่ในบล็อกเชนเนี่ยได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรมากน้อยแค่ไหนนะตอนนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าหลายหลายธนาคารในโลกเนี่ยก็เริ่มทดสอบใช้เทคโนโลยีนี้นะครับในความคิดเห็นผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่า มันก็ต้องไปดูกันต่อครับว่าสถาบันการเงินทั้งหลายเนี่ยเขาทดลองแล้วมันโอเคหรือเปล่าแว่วๆมาก็มี ในประเทศไทยเหมือนจะมีการทดสอบแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการประกาศผลไงว่าเอ Stellar มันโอเคไม่โอเค ค่าใช้จ่ายมันลดลงไหมนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสามารถทำได้จริงนะครับ เขาคาดการณ์ว่าจากราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 40 เซนต์เนี่ยจะขึ้นไปสูงสุดได้ถึง 1 เหรียญก็ประมาณสักเท่าตัวนะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เท่าตัวธรรมดา ประมาณสัก2เท่าตัวสินะประมาณนี้แล้วกันเพราะเท่าตัวมัน 80 ใช่ไหม80 เซนต์ ก็ถ้าขึ้นไปถึง 1 เหรียญก็ประมาณสักเกือบเกือบ2เท่าเนาะ ก็ลองไปดูครับ 2 เท่า ก็น่าสนใจนะสำหรับ XLM นะครับ ก็ไปลองติดตามดูแล้วกันนะว่าเขามีความคืบหน้าเกี่ยวกับ Stellar ว่าธนาคารเนี่ยถ้าเกิดมันมีข่าวแบบนี้ราคาก็จะพุ่งอ่ะผมให้โน้ตดาวไว้แล้วกันว่า อะไรเป็นสัญญาณแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าธุรกิจเขาดำเนินไปได้ มาถึงอันดับ 3 นะก็คือ Solana ครับ Solana เนี่ยเขาเน้นเร็วใช่ไหมหลายๆคนก็รู้จักเขาในฐานะของ Ethereum Killer นะครับ หลายคนก็เชียร์นักเชียร์หนานะว่า Solana เนี่ยจะมาจะมาจะมา ก็ต้องบอกเลยครับว่าก็น่าจะมาแหละ เพราะว่าตัวของ Solana เองเนี่ยก็เรียกว่าเขา มาปฏิวัติเรื่องของการทำ smart contract นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำการประมวลผลธุรกรรมได้เร็วกว่า Bitcoin อย่างเงี้ยแหละ อะไรมันก็ต้องเร็วกว่า Bitcoin เขาบอกว่าเขาเคลมว่ามันเร็วกว่าเป็นพันเท่านะ 4,000 เท่าอะไรเงี้ย แล้วก็เร็วกว่า Ethereum ถึง 35 เท่านะ ก็ Ethereum เขาติดเรื่องของการ scale up อ่ะ ก็ไม่น่าแปลกใจครับที่โปรเจกต์ดังๆ ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น NFT เกมหรือว่าพวก DeFi อย่างเงี้ยที่ทุนทรัพย์ไม่เยอะมากมายนักนะก็จะเลือกใช้ Solana นะเพราะว่ามองว่า Solana เนี่ยมันเร็วแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เองเนี่ย Bloomberg Intelligence เนี่ยก็ให้โอกาสว่า ตัว Solana เนี่ยน่าจะได้ ETF โอกาสสูงถึง 90%นะครับในความคิดเห็นผมอ่ะก็ต้องมองเลยครับว่าดูราคาวันนี้ 170ถึง180 เนี่ยก็ไม่ถูกแล้วนะ หลายคนอาจจะบอกโอ้ยพี่ถูกถูกถูกก็มีการคาดเดาแล้วกันว่ามันอาจจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปถึง 250ถึง400 เหรียญได้ภายในสิ้นปีนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าไอ้การที่มันจะขึ้นไปประมาณสัก 200%ได้เนี่ยสิ่งสำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยครับ ว่าเขาเป็น smart contract ที่ปลอดภัยชัวร์จริงหรือเปล่านะ แล้วการที่ node ของเขาเนี่ยมันยังน้อยนิดกระจิตริดขนาดนี้เนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่านะ ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศออกมาว่า โอ้วีซ่านะจะมาร่วมมือกับ Solana ทดสอบการใช้ USDC บนเครือข่าย Solana แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องไปพิจารณาครับว่าการที่เขาจะเป็น Ethereum Killer ได้สิ่งที่มันสำคัญสูงกว่าเรื่องของความเร็วคือความปลอดภัยครับ อันนี้ก็ต้องไปดูนะว่าถ้าเกิดว่ามีการประกาศเรื่องของ Solana เพิ่มเรื่องของ Security เข้าไป อันนี้ก็น่าสนใจครับ โอกาสนั้นก็จะมาถึง มาถึงอันดับ 2 ครับ ก็คือ XRP นะ ก็เป็นเหรียญที่กลับมาแรงแซงทางโค้ง หรือว่าเป็นตัวแทนของหมู่บ้านคนสำคัญเลยนะ หลังจากที่ชนะคดีกับประวัติศาสตร์ ครั้งสำคัญกับ SEC นั่นเองนะ สมัยคุณแกรี่เกนสเลอร์ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยแกรี่ก็ ต้องรู้ก่อนครับว่า XRP เนี่ยเขาเกิดมาเพื่ออย่างเดียวเลย เรื่องของโอนเงินนะอันนี้เขาค่อนข้างโฟกัส แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกรรมสำเร็จได้ภายใน 3-5 วินาทีลองแล้วเนี่ย 15 นาทีนะ ก็อันนี้ลองใช้แบงค์นะที่ใช้ระบบของ XRP เนี่ยก็ต้องพูดเลยว่าเฮ้ยมันก็เร็ว เพราะถ้าเทียบกับการโอนเงินระหว่างประเทศแบบดั้งเดิมเนี่ยมันใช้เวลา 3-5 วันกว่าจะ clearing ก็คือ Swift Code นะแต่ว่าถ้าใช้ XRP หรือ Ripple อยู่ข้างหลังเนี่ยก็เข้าใจแบบนี้ก่อนว่า XRP เป็นเหรียญที่อยู่ภายใต้บริษัท Ripple แล้ว Ripple เนี่ยเขาก็ทำเรื่องเกี่ยวกับการโอนเงินนั่นเองนะแล้วก็มีธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินกว่า 300 แห่งทั่วโลกกำลังใช้เทคโนโลยีของ Ripple อยู่นะครับ ซึ่ง เป็น บริษัทที่ เขาเรียกว่าออกเหรียญ XRP นี้ออกมาแล้วกันนะครับ ก็หลังจากที่ชนะคดีต่างๆ มันก็เริ่มได้รับการยอมรับแบบชอบธรรมแล้วกันนะ มากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันราคา XRP อยู่ที่ประมาณสัก 3 เหรียญหน่อยๆนะ ก็ยังห่างไกลกับศักยภาพที่แท้จริงของ XRP อยู่ มันก็มีข่าวครับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปาวานทั้งหลายก็เริ่มเข้ามาเก็บ XRP นะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำให้ราคาพุ่งไปไหนนะครับ แล้วก็คาดการณ์กันว่ามีนักวิเคราะห์นะฝากกาวมาบอกว่าอาจจะขึ้นไปถึง 5-7 เหรียญได้นะ อันก็ต้องไปดูครับว่าโหมันจะขึ้นไปขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องไปดูครับว่าการขยายตัวแล้วก็การได้รับ ความน่าเชื่อถือของ XRP ต่อสถาบันการเงินเป็นยังไง แต่ต้อง เน้นย้ำอีกทีนะว่า XRP เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถูกใช้แบบจริงจังในเรื่องของการชำระเงิน คือความตั้งใจของเขาคือวิ่งบนบล็อกเชนแล้วก็ต้องใช้ XRP ในการจ่ายค่าฟรีในการโอนเงินนั่นเอง อันนี้เป็นแบบ B2B นะ ทีเนี้ยมันยังไม่เห็นแบบนั้นไง ก็คือถ้าจะเห็นชัดๆก็คือธนาคารทั้งหลายซื้อ XRP เก็บเอาไว้หรือสถาบันการเงินเริ่มซื้อ XRP เก็บเอาไว้อ่ะอันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วว่าโอ้น่าจะมาจริง เพราะว่าจะต้องชำระค่าฟรีทั้งหลายด้วย XRP แต่ตอนนี้ค่าฟรีก็ถูกหักจากเงิน fiat ที่เราโอนนั่นเองนะ มันก็เลยยังแบบนิดนึงนะอ่ะ ไปถึงอันดับหนึ่งกันหน่อยแล้วกันนะ อันดับหนึ่งของผมวันนี้ก็คือ Chainlink ครับChainlink เนี่ยเรียกว่าเป็นหัวใจของ Web3 ก็ว่าได้นะ เพราะว่าเครือข่าย Oracle แบบกระจายศูนย์หรือว่า Decentralized นะ เป็นเบื้องหลังของวงการ Web3 นะ อันนี้ก็คล้ายๆกับ Cosmos หรือ Atom นั่นเองนะครับ ก็ต้องยอมรับครับว่า Project DeFi ชั้นนำเนี่ยก็พึ่งพาChainlink ค่อนข้างเยอะนะในการเชื่อมต่อข้อมูล เข้าหากันนะ Chainlink ก็เปรียบเหมือนระบบประสาทของ โลกบล็อกเชนนั่นเองนะถ้าไม่มี Chainlink ไอ้ Smart Contract ทั้งหลายก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ Chainlink เนี่ยเขาออกตัว ระบบที่ชื่อว่า CCIP หรือว่า Cross Chain Interoperability Protocol โปรโตคอลที่ทำงานร่วมกันแบบข้าม chain ก็คือว่าเอา chain ต่างๆเนี่ยสามารถทำงานข้ามกันได้นะซึ่งมันจะทำให้เรียกว่าเป็นสะพานตัวสำคัญแนวความคิดเดียวกันกับอะตอมนั่นแหละนะครับทีนี้ปัจจุบันราคาของลิงก์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก16เหรียญนะครับเขาก็คาดการณ์ว่าถ้า Web3 มานะการทำงานแบบการข้าม chain ได้นะ DeFi ข้าม chain ได้นู่นนี่นั่นข้าม chain ได้เนี่ยแล้วลิงก์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆก็ราคาอาจจะกระโดดขึ้นไปถึง 30-40 เหรียญเป็นไปได้ในปีนี้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูครับว่า Web3 มาจริงหรือเปล่าแล้วก็โอกาสของการใช้งานของ Chainlink เนี่ยจะไปในทิศทางที่ผมพูดหรือเปล่าเพราะว่า Smart Contract เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะ โอนย้ายข้ามระหว่าง chain ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่า winner take all chain ใด chain หนึ่ง take ไปมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลิงก์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้อง คิดไว้นิดนึงนะทั้งหมดทั้งมวลครับเรื่องราวที่ผมพูดเป็นบทวิเคราะห์ที่ผมอ่านมาแล้วก็บทวิเคราะห์ของผมเองเพราะฉะนั้นผมอาจจะผิดผมอาจจะไม่ถูกเลยก็ได้นะหรือว่าอาจจะแจกกาวแบบมั่วซั่วฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเห็นด้วยเห็นต่างยังไงกับเหรียญทั้ง5เหรียญนี้ครับว่าจะมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่า1เท่าไหมในช่วงปี 2025 นะครับใครคิดเห็นยังไงหรือเป็นแฟนคลับเหรียญไหนฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับคิดว่าน่าจะครบถ้วนดีนะสำหรับนักลงทุนครับการลงทุนในโลกคริปโตเคอเรนซีผมแนะนำเลยครับว่าควรจะลงทุนในความเสี่ยงที่คุณรับได้ครับเพราะว่าต้องอย่าลืมครับว่าความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูงก็จริงแต่ว่า เงินที่คุณลงทุนอาจจะสูญหายไปหมดเลยก็เป็นไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกลับมาพบกับรายการ BenyiamBetterLIVE บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมนะครับ รายการเราได้รับการสนับสนุนจาก Lorica by FN นะครับก็เป็นแก้วน้ำ เก็บความเย็นความร้อนได้สูงสุดถึง18ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจคอนเทนต์ที่ผมทำ พอรบกวนครับนอกจากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามแล้วก็ สามารถกดปุ่มจอยหรือเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างไปสนับสนุนสินค้า ของเราได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ถูกใจเพื่อนๆนะครับแล้วกลับมาพบกับรายการ BenyiamBetterLIVE บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่าได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้ครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ